วันนี้จะเป็นการทำสคสแบบ1 เมตรครับผม
ยิ่งใหญ่มาก
เหมือนหมี
กำลังจะพูด
หมอคอสอ ก็จะวาดคอให้เป็นธีมเดียวกับ
โอเค
แต่ห้ามวาดอวัยวะเพศ
พี่น้องป.4 สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้
ร้องเพลงคิดมาก
ไม่ร้องแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่น้องป.4 สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศ
ปีที่แล้วเราเคยทำไว้ยังไอสิ่งนี้
ปีแรกสุดของการทำเพจเลยเราเคยทำการ์ดแจก
อ๋อเราเคยทำสคสอันเดิมไปแล้ววันนี้จะเป็นปีใหม่ที่ต้องเริ่มอะไรยิ่งใหญ่
ใช่
วันนี้จะเป็นการทำสคสแบบ1 เมตรครับผม
ยิ่งใหญ่มากเราจะให้แฟนๆถ้าเกิดใครอยากได้สคสอันนี้ก็คือให้แชร์คลิปนี้แล้วก็เขียนอวยพรแล้วเราจะไปคัดเลือกว่าใครเป็น the best เราจะให้การ์ดอันนี้ไปเลย
แชร์ใน Facebook แล้ว YouTube อ่ะคนที่ดู YouTube
ก็ให้เข้ามาใน Facebook
แล้วถ้าคนที่ไม่ใช่แฟน
ก็ทำแทนไม่ได้
กูนอนด้วย
ดูของกันไหมว่าซื้ออะไรมาบ้างก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ด
กระดาษลิซ่า
เอามาทำกระโปรงได้เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะลิซ่าฟิลิปสมัยก่อน นั่นเป็นสวนสยาม
แล้วก็มีริบบิ้น
พอมารู้ว่าเราจะมีออฟฟิศใหม่มาแบบโทรมามาซื้อริบบิ้นแล้วนะ ริบบิ้นอะไรเดี๋ยวจะตัดเปิดงาน
อ๋อ
เดี๋ยวมีพิธีตัดริบบิ้นแต่สุดท้ายไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
แล้วก็มีกากเพชรแล้วก็มีของเล่นนิดหน่อย
กากเพชรนี่ของดีป่ะถ้ากากเพชรของดีมันต้องเรียกว่าดีเพชรอย่างนี้ไหม ไม่กากไม่กาก อ่ะแล้วก็วันนี้นะครับ
แต่เรามีกติกาใช่ไหมว่าเราจะเอารูปแบบของแต่ละที่แต่ละคนเตรียมมาแล้วก็มาดูกันว่าใครอยากได้การ์ดแบบไหน
เตรียมมาแล้วเหรอ
อ๋อเตรียมมาเตรียมมา
ก็ก่อนก็บอกก็ยิ่งใหญ่
โอเค
ของก็ยิ่งใหญ่เหรอถ้างั้นให้คนอื่นก่อน
เดี๋ยววางก่อน
ของเจ๊เจ๊เลือกแบบนี้ตัดข้างหน้าแล้วก็เปิดแล้วมันก็
เอาใหม่ใหม่ก็เริ่มก่อน ก็เริ่มก่อนก็เริ่มก่อน
ของตัวเอง
ของก็เป็นแบบนี้ก็คือมีข้างหน้าก็คือมีข้างหน้า แล้วก็มีข้างในแล้วของคนน้องเป็นยังไง
แบบนี้
อ๋อซ้ำ
แล้วก็มี
ไม่ก็พูดไปแล้ว ก็พูดอันนี้ไปแล้วก็คือจบซ้ำ
ชกกันโชว์ดีกว่า
น้องไวก็ทำเป็นสปริงกระดาษ
อ๋อสปริง
ให้ดูว่าเวลาเปิดมาก็จะเด้งขึ้นมา
มึงยกขึ้นมาดิยกขึ้นมา
ทำไม
หนักไหม
เด้งไหม
ไม่ก็เป็นกระดาษสิ
เด้ง
ของบอยยังไม่พูดของบอยเลย
ก็คุณไม่ได้เตรียมคุณแค่เพิ่งคิด
ของบอยทำเป็นเหมือนว่าคือเราจะมีสีกับกระดาษอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีตัวละครอย่างนี้ใช่ไหมก็ทำเป็นแบบเหมือน 2D ด้านข้างแล้วก็แปะจาก background ไล่ยันแบบมา foreground
เนี่ยมันคือแบบกอ
ถ้าเป็นแบบกอก็คือแบบเจ๊ปาม
โหวต
ลายชั้นหรือเปิดออกมาเป็น pop-up
อ่า
ลายชั้น
1 2 3โอเค
แล้วพวกคุณหาหลายชั้นกันหรอ
ต่อไป pop-up 1 2 3 pop-up โอเคเป็น pop-up
โอเค
โอเค
ข้างหน้าจะเขียนพี่น้องป .4 เขียนคนละคำแล้วกันพี่น้องป .4 นี้แปะไหมมันจะได้วาดได้ง่ายๆตกแต่งไงตึ๊ดดึงดึงตึ๊งตึ๊ดดึงดึงตึ๊ดดึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊งเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงเซนตาคลอส
ป่าหมึกแดงแผงรถ
แย่มาก
เหนื่อยแล้วอะ
เดี๋ยวยังไม่เริ่ม
ขอไปฉี่30 นาที
อ่ะโอเคเราพลิกเลย
คดีพลิกแต่เลย
เอาโอ้ยใครวะ
อ่ะน้องปามจะดีใจไหนมากกว่าระหว่างหนึ่งก็คือเราส่งทำสคสด้วยใจด้วยรักส่งไปให้สองก็คือเราใส่ไป 2,000
ใส่ 2,000
อ่ะพี่โอเคคนถัดไปน้องก็จะเป็นฟอนต์ของกอที่กอคิดขึ้นมาเอง
แต่เหลือที่ให้คนอื่นด้วย
คำว่าน้องไง
โอเคเป็นธีมทะเลาะกันโชว์ต้อนรับปีใหม่อันนี้จดลิขสิทธิ์หรือยังอ่ะฟอนต์นี้
ยัง
ดีไม่ต้องจดหรอก
น้อง
ก็ในกล้องเหมือนก็ไม่มีชีวิต
นี่เห็นไงเขาเท่อะ
เจ๊ปามัน
ปอจุดปอปาจุด
คุณจะฟอนต์ไหนคุณจะฟอนต์ไหน
อาซานานิว58ปอ
ก็เขียนปอปาเฉยๆไม่มีอะไร
นี่แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้วงกลมนั้นมาแปะตรงนี้นี่เห็นไหมน่ารัก
หัวนมหัวนม
ทำไมต้องเลขไทยด้วยอ่ะ
ถ้าเขียนเลขอาราบิกฝรั่งก็เข้าใจอะสิ
เฮ้ยเป็นช้างอ่ะน่ารัก
คำถามคือเป็นช้างทำไม
เฮ้ยสวยอยู่นะไม่ใช่การ์ดไก่กานะรอบเนี้ย
แต่เป็นอะไร
เป็นการ์ดกาไก่
สคส
นี่ย่อมาจากอะไร
ส่งความสุข
อ๋อ
ศาสตร์คุยศาสตร์ห้ามพูดคำหยาบ
ก็ใครพูดแล้ว
โอเค
บอยอยากเขียนเป็นวาดรูปเป็นเสือแล้วก็วาดเป็นควายแล้วก็วาดเป็นเสืออีกตัว
โอเค
วาดอะไรกระเจียวใครวาดตัวต่อไป
ก้อย
โอเค
ก็วาดปอยลงไป
เหมือนหมี
กำลังจะพูดหมอคอสอก็จะวาดคอให้เป็นธีมเดียวกับ
โอเค
แต่ห้ามวาดอวัยวะเพศ
กวางมาแล้วกวางมา
โอ้ยจ็อปเปอร์ตัวใหญ่
อุ้ยหัวล้านเหมือนก้อนเลยอ่ะ
น่าดูโง่อุ้ยนี่มันในนี่ชะงน
แต่ แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้กูวาดควายไปแล้วไม่ต้องวาดควายอีก หนูที่ข้าวเปื้อน โอเค
เฮ้ยสวย
ไปตกแต่งไหนรีวิวปีนี้ซิว่าเป็นยังไงบ้างปีนี้ของก๊อเป็นไง
ทำขอบ เป็นปีที่พยายามจะขยับขยายนะในวุ้นภาษานี่ก็
ในเรื่องของไซส์กางเกง
ในเรื่องของไซส์กางเกงด้วยลาย
นะ
ก็
แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่ว่าต้องแบบตัดให้มันใหญ่พอๆกัน
โอเค
โอเคได้
เราตัดให้มัน
ก็
แล้วไอ้ตัว
อยู่ไอตัวที่ ก็เป็นปีที่พยายามจะขยับขยายให้วุ้นภาษามันไปหลายๆทางได้มากขึ้น
เนี่ยพิงนี่พิงนั่งพิง
เจ้าของ Facebook เขาแบบผีเข้าผีออกมากใช่ปะแล้วก็แบบ
คนที่ผีเข้าผีออก
อยู่ในออนไลน์อย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้
คนที่ผีเข้าผีออกอะมึง
เจ๊ปามล่ะปีนี้
ก็เป็นปีที่ทำอะไรค่อนข้างหลากหลาย TikTok Award อะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือในชีวิตอะไม่ได้คาดคิดว่าการที่เราชอบร้องเพลงไปวันๆอะมันจะมาได้ถึงขนาด
น้องปายก็เป็นปีแรกที่ออกจากงานประจำก็คือออกมาทำพี่น้องป.4 เต็มตัว
แล้วออกจะออกอะยัง
ก็ใกล้แล้วล่ะ
เฮ้ยเขาให้พุ่งไปด้านนู้นมึงพุ่งมาด้านนี้ทำไม
เอาไปไอ้โง่
จิ๋วมันต้องไอ้ด้านนี้มันต้องอยู่ตรงนี้
สถานที่ที่ชอบที่สุดประจำปี 2022 คือที่ไหน
ถ้าปล่อยไปบ่อยสุดในปีนี้ก็สยาม
เขาถามว่าชอบไหม
ไปบ่อยก็ดีสยามอ่ะมันแปลว่าเราได้งาน
เขาถามว่าชอบไหม
ก็ผมบอกว่าดีไง
โอเค
อ้าวอีกแผ่นหนึ่ง
ต้องเอากระดาษ100 ปอนด์เดี๋ยวเราจะทำ4ตัวใช่ไหมอ่ะเอานั่นมาดิ
ไม่ใช่100 ปอนด์100 ปอนด์อยู่
ไม่เอาอันนี้มาออกแบบก่อน เอาออกแบบก่อน เปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นเรา4คนขึ้นมา1 2 3 4
โอเค
หรือว่าเราโอนน้อยออกคนแรกที่ออกจะได้วาดกอคนที่2ที่ออกจะได้วาดเจ๊ปามคนแรกที่ออกจะได้วาดกอน้อยออก
น้อง
วาดกอใครวาดเจ๊ปามน้อยออก
ว่าตัวเอง
ใครชนะได้วาดปอย
โอเค
อีฉุบ
เย้
ก็เราเป็นสองคน เราต้องเร็วกว่านี้นิดนึงตรงนี้ไม่ต้องเป๊ะเราฉีกมือก็ได้
ไม่ได้มันไม่
เราฉีก
ออก มันลอยปอนไอ้ปอน
อยู่อนุบาลหรือไง
นั่นใคร
น้องวามเอง
นี่คือ
กูไม่น่าตั้งใจว่ามันเลย
อุ้ยจิ๋ววาดก็สวยมาก เหมือนเบนโบ๊ทเลยอุ้ยของน้องก็เหมือนทอมแอนเจอรี่มาก
ได้ไง
ไม่ Pink Panther แบบผิดลิขสิทธิ์ อยู่ข้างๆกระเป๋าอดิดา
ไม่ใช่อาดิดาส ปอยปีนี้ของปอยเป็นไงตกลง
ปีนี้บอยได้ไปเกาหลีกับมิโดไปเจอคิมซูยอนแล้วก็ได้แบบว่าไปเป็นวิทยากรแล้วก็ได้ออกเวิร์กพอยต์
อ๋อ ออกรายการ
ได้ออกเวิร์ก
อ๋อเออ
ด้วย
พอยต์แล้วก็ได้ทำเพลงแล้วก็ได้ไปญี่ปุ่นคนเดียว
ว่ะ เอ้าเย็ดแมมหักซะแล้ว
มึงวาดตัวอะไร
พี่จิ๋ว
ยูฮูมาหน่อยยูฮู มึงต้องไปอยู่ใต้ผ้าห่ม
ก็จะวูฮูกับปอยเหรอได้
อู้คืออะไร
คือเอากัน
เอากัน
เอาเหรอ
เอา
ปีหน้าปีอะไรอ่ะ
ปีกระต่ายไม่ใช่ปีกระต่ายหรอ
ปีละกา ก็ปีกระต่ายก็ปีละกาไง
กากามันไก่
กาไก่ควาย
กระต่ายมันเถาะปะ
ไม่ถ้าถอกกันงู
ไม่ถ้าถอกนั้นเวลามันหนังหุ้มปลายมัน
โหก็ใส่รองเท้าสูงแบบนั้นเลยเหรอจิ๋ว
เท้า
ทีมมึงยังเป็นหมีได้เลย
ไม่ใช่หนู
ความตั้งใจแรกตั้งใจวาดให้เป็นอะไร
ค่ะ หมี
อ้าว
ทำฐานข้างหลัง
ปอยโมเดลก่อน
ปอยทำก่อน
อ่ะโอเค
ดูได้ว่าเก่งเหมือนปากไหม มือกับปากอะไรมันเก่ง ยาวไปไหม
เก่งนะถึงก็มาทำ
เดี๋ยวนี้สีหักง่ายอ่ะ
สีหัก อะไร
ไม่
ใครจะยืนตรงไหนบ้าง
ก็เรียงเลย
เอาเรียงอย่างนี้
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวอยู่นี่
เอาทำไงก็ได้ให้ตัวแข็งอ่ะทุกคนเลย ไม้บรรทัด
เหตุการณ์ไหนที่ประทับใจที่สุดของปีนี้
ปีนี้เหรอ
ประทับใจสุดตอนที่นัดทุกคนมาเจอที่ไอคอนสยาม
อยู่ด้วยกันไหม ผิดลิขสิทธิ์อีก
วันนั้นน่ะมันแบบรู้สึกได้รับพลังบวกแบบเต็มที่แบบจากการที่มันทำงานมา7 วันติดเหนื่อยๆเนี่ยมันก็หายจริงๆก็คือ
เพราะตอนเช้าของวันนั้นเราถ่าย MV เราเรียงตามใน MV เลยตอนเช้าเราไปถ่ายอันนั้นแล้วตอนบ่ายเราก็ไปไอคอนสยามแล้วเหนื่อยมาก
ใช่ เหนื่อยมากแต่ว่าคือเจอทุกคนแล้วมันก็หุบยิ้มไม่ได้อะคือแบบพอใครเดินมาคุยก็อยากยิ้มอยากอะไรให้เขาอะ
อันนี้มันสีแดงเปิดขึ้นมามันก็เห็นสีแดง
แล้วมึงไปด้านนั้นมึงทำไม่เป็นมึงทำเป็นไหมนี่
เอาใครอยากทำเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยวัดกันว่ามึงยืนได้ไหมเอา
ปอยร้องเพลงเก่งทัชยะเพลงแรกได้
อ่ะโชว์ตอนนี้
เอ้ยเขาให้ร้องเพลงเก่งเขาไม่ได้
หายยัง
เขาให้ร้องเพลงเก่งไม่ใช่ให้ร้องเพลงไม่เก่ง
ไม่จะอ้วกหายยัง
เพลงเก่ง
อย่ากินเร็ว
เออ
ใครทำให้มันเป็นแบบนั้นเยี่ยม
อย่าเปิดมาสูดเดี๋ยวมันขาด
วางกับพื้นก็ได้ ไม่งั้นมันก็ไม่เสมอ
วางกับ
นี่โชว์ เปิดมาก็จะป้า
โอเค ใส่พวกเราเข้าไป
อ้อยไว้อย่างนั้นเลยอ้อยไว้ แล้วก็จะยืนตรงนี้ที่เต็มแล้ว
ที่เต็มแล้ว
เขียนอวยพรนะ
แล้วปอยอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่
ที่มันไม่พอ
ของใครห่วยสุดเอาออก
ก็ออกอยู่แล้วนี่ออกไปอยู่แล้วนี่ ก็ครบแล้ว3 คน
ของผมเป็นจีนหนังตารุ้ง
พับลงมาเรื่อยๆพับลงมาเรื่อยๆพับลงมาเรื่อยๆ ขอจะมัน โอเคว่างแล้วหนึ่งคนว่าง
ทำไมมันวุ่นวาย
ตกแต่ง
และนี่ก็คือสคสยักษ์
ก็นี่เป็นคำว่าพี่น้องป .4 โดยพวกเรา
4 คน
ใช่แล้วก็เป็นสอเสือ คอควายสอเสือก็คือสอคอสอ แล้วก็พอเปิดข้างในเข้ามาปั๊บ
ก็จะเป็น แบบนี้ ก็เคยมีกอมีจิ๋วมีปอยแล้วก็ ใครวะ
โจกี้โจกี้
แล้วก็มีเขียนคำอวยพร
น้องปอยเขียนว่าทูผู้ได้ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ปี 2023 นี้ขอให้เป็นปีที่มีความสุขทุกวันเลยนะขอบคุณที่ยังติดตามพี่น้องป .4 อยู่นะจุ๊บจุ๊บ
คอแข็งคุณคอแข็ง
ไม่คอแข็ง
ของตัวเอง
สุขีสุขขังกะละมังสุขโขแล้วก็ฟอร์มผู้ให้แล้วก็เป็นจิ๋ว
โอเค
เจ๊เขียนว่า Happy New Year to you 2023 ขอให้คนที่ได้รับการ์ดนี้ประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆในชีวิตนะขอให้เป็นปีที่ดีของพวกเราตลอดปีนะหมายถึงพวกเราก็คือเราแล้วก็คนที่
เขา ไม่พวกเราหมายถึงพวกเรา4 คน
เขาด้วยเหอะเขาจัดได้นี้ไปแล้วก็ลูเยฟไอ
ไลเอิฟยู
มันต้องปวดว่าอะไรวะ
อูเลิฟใหญ่ปะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
อูเลิฟ ขอโทษคนที่ได้อันนี้ไปด้วย
ของปอย
สวัสดีปีใหม่คุณคือผู้โชคดีกับผมดีใจ ที่วันนี้
ม้วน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 เลยพี่ม้วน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 
คุณได้รางวัลในวันนี้เชื่อไหม ผม
มันเขียน
ม้วนเลยม้วนเลยม้วนเลยม้วนม้วน
จริงๆอ่ะ มันเขียนว่าเชื่อไหม
ผมนะ
ใช่ใช่
จริงๆ
ทำเต็มที่นะให้ได้เป็นการยักษ์นี่ออกมานะเอาทุกคนถือแก้วน้ำแล้วชูขึ้นพูดพร้อมกันใจ
หน้า
หน้า
อ้าวกูเหรอ
ก็
ของกอเขียนว่าถึงคุณปีหน้าจะดีกว่านี้เชื่อกอไอ้น้อง
เชื่อก็ไอ้น้องแค่นี้เลย
อ๋อนี่มาเขียนมา
โล โมโซเน
ถ้าใครอยากได้สคสยักษ์อันนี้นะให้คอมเมนต์เข้ามาอวยพรไม่ว่าจะเราหรือว่าจะอวยพร
ใครก็ตามแต่
ใครก็ตามในเพจอะไรแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าคำอวยพรไหนโดนใจแค่หนึ่งคนรับการสคสนี้ไปเลย
อืม
ก็ปีใหม่ปีนี้ก็ขออวยพรทุกคนนะคะขอสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะถึง
อืม
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะก็ติดตามกันนานๆนะ โอเคใครที่อยากดูอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะใครที่อยากได้การ์ดก็คอมเมนต์อวยพรเข้ามาส่วนถ้า
ผมไม่อยากได้
ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ยังไงนะครับไปแชร์ได้เลยแชร์ได้เลยแชร์ได้เลยแชร์แชร์ได้เลยแชร์ได้เลยแชร์
ไม่ใช่ครับมึงถ่ายม้าหน่อยดิ กูอยากให้เห็นหน้าม้าดิ
คุณรอคิว
ก็นี่ไง
ปาดเปรี้ยว
เอาเขายังไม่เริ่มเลย
ไป
ปาดเปรี้ยว เปรี้ยวซ่า เปิดหน้า ปังปัง
มีเยอะเยอะ2023ไป
พอดีอะไรอะไรอะ อะไร
This is I love her
This is so
blue
Yeah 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 yeah.
Yeah.